เหลือเกินวันนี้จะกินข้าวกับแฟนยาก เกณฑ์ชะตาวันนี้ของมึงขอโทษนะผู้หญิงนะไม่โอ้เลยไล่หมอไปถึงไปอาบน้ำหัวสะพานสมัยก่อนเรามีหัวสะพานเนี่ยโอ้โหนึกเนี่ยจะต้องย่างปลาช่อนไปอวดหมออีก วิ่งไปควานจน หนาวจนหนาวไม่รู้จะหนาวไม่ไปด้วย หาหมอ
รุ่นใหม่บ้างเถอะ
เนาะไป แม่น ผมเสียดาย เอาไม่เอา รอท่านผู้ว่า
ค่าปุ๋ยค่ายา
ตอนนี้ก็ไปพามวยปล้ำ ฝรั่งเศสเลยมาตัวนี้
เดียวใครอ่ะอันนี้กี่เดือนแล้วนะครับ
ทาแป้งนอนเปยวนเลย
6 เดือนที่ยังไม่ได้ชำระหนี้เขาใช่ไหมครับ
ใส่น้ำข้าวนอนเลยคน น้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับเรื่องสามัคคีกันเกษตรกรชาวนาไทยมันก็อยู่อย่างนี้นะครับ
ผู้ว่านะจะมาพบเรา ไม่ต้องไปโทรให้กำนันให้ส่งใจลงใจแดงเลยไปคุยกัน ที่มาคุยกันทุกคน
เข้ากรุงเทพไปหมดเลย
ก็เข้าก็รัฐบาลนึงเรามาต่อต้านเกี่ยวกับเงินเราอะ เราไม่ได้ไปเพื่ออะไร
เราไม่มีเงินไม่มีลาเอาไหนไปจำนำกิน เราเจ้าหวังจะรวยบ้างเงินไม่มีเก็บของมีก็ไม่ขาย
เลยประคุณเลย
เจ้านาก็แพงน้ำของก็แพง จะเอาอะไรกับประชาชนอีก ตัวเป็นนักเรียนคนหนึ่งหนูกู้ทุนเรียน เงินก็ไม่มีไปโรงเรียน ลูกขอเงินยังไม่มีให้ลูกเลย
การเมืองมันเฮงซวยไง
ลูกเนี่ยขอบ้างเข้าบ้าง แบ่งกันกินปลาร้าเลย
เอาวันนี้ผมทำงานเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขมาตลอด4 ปี ผมรู้ว่าปัญหาตรงนี้จะเกิดขึ้น ผมต้องการให้ผู้ว่ามาคุยกับเราแค่นั้นเอง แล้วเราก็อยู่วันที่31แล้วเราก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่ไม่ใช่ว่า จะเอาเรื่องเหล่านี้ไปต่อรองกับครอบครัวที่ผมอยู่กันที่แม่บ้านผมอยู่คนเดียวแล้วก็เที่ยวให้คนเสื้อแดงไปข่มขู่แล้วก็ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปข่มขู่ว่าต้องเอาดึงตัวผมกลับมาไม่กลับแล้วจะมีเรื่องตอนนี้แม่บ้านผมอยู่คนเดียวมา3 คืนแล้วตรงนี้นะที่ผมจะชี้แจงให้ฟังแต่เรื่องปิดถนนน่ะเราอย่าเพิ่งพูดเลยปิดเลยนะครับเพราะว่าพิษณุโลกแบบเป็นเมืองบริการเราเป็นเมืองที่น่ารัก